โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้จะมาขาย ไอ ดี เอส วี สองร้อย นะครับ เป็น ไอ ดี บ้านโตโคตรๆเลยครับ พลัง สิบเอ็ด ล้านนะครับ เลเวล หนึ่งร้อย อันดับรันประลองที่ สี่ ครับ อันดับพลังที่ สิบสอง ผ่านด่าน สิบสี่ ตัวละครที่เก่งที่สุด สิบสอง กิลอันดับสองครับ ไปดูตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ โซนิก ราชาทะเลลึก พุริพุริซันเนอร์ ราชาใต้ดิน ดาร์กไซด์ แทงท็อป คาบุโตะ เด็ก เกริวกันซุป วัคซีนแมน โกลิบาส ซอมบี้แมน เป็นตัวละครตัวดำนะครับ แล้วก็เกโลเกโลก็เป็นตัวละครตัวดำนะครับ มีดองตัวดำนะครับ ตัวดำ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ใบ ตัวแดง สองร้อยเก้า ใบครับ ตัวเหลือง เจ็ด ใบนะครับ ไปดูของกันเลยนะครับ โกลิบาสนะครับ ไอเทมเฉพาะ สาม ดาว ตาเฉพาะ สาม ดาว ด้วงนะครับ ไอเทมเฉพาะ สาม ดาว ตาเฉพาะ สี่ ดาว ซอมบี้แมนนะครับ ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สอง ดาว วัคซีนแมน ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สอง ดาว ดาร์กไซด์ ไอเทมเฉพาะ <laughs> ยังไม่ได้อัพเลยนะครับ ศูนย์ ดาว ตาเฉพาะ สอง ดาว เกโลเกโลนะครับ ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สอง ดาว หน้ากากหวาน ไอเทมเฉพาะ สาม ดาวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูคอมโบกันนะครับ ลองสู้กับอันดับสามดูนะครับ ตัวเขากรอบแดงหมดเลยมาถึงก็โกลิบาสเปิดก่อนนะครับ โกลิบาสคอมโบกับวัคซีนแมนนะครับ ทำให้เขาได้รับ damage ทุกตัวเลยนะครับ ทัตสึมากิเขา ulti มาครับ ดวงน่าจะสะท้อนไปแรงอยู่นะครับ ซอมบี้แมน ulti ไป เกโลเกโล ulti ครับ ซอมบี้แมนหลับของเขาหลับไปแล้ว วิลบ้านอันติไปครับ อืมเลือดเราแทบไม่ลดเลยนะครับ จบแล้วครับ โดนพาสซีฟของวัคซีนแมนครับ ไอ ดี นี้ อืม ไอ ดี นี้ขายที่ สามพันสามร้อย บาทนะครับ ใครสนใจติดต่อใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ